สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เนื่องจากมีสาวๆทักมาถามกันเยอะเลยนะคะว่าคุณครูคะขอ how to เก่งภาษาอังกฤษหน่อยค่ะทำยังไงคะถึงจะเก่งภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ วิธีเทคนิคง่ายๆ คือพัดนะคะ ฝึกทางช่อง YouTube นะคะ ฟังทุกวันพูดออกเสียงทุกวันนะคะ แล้วก็นะคะเป็นเวลาบางครั้งก็ หนึ่ง ชั่วโมง บางครั้งก็ สามสิบ นาทีนะคะ ต่อมาวิธีที่ สอง ที่พัดฝึกก็คือ พัดฟังเพลงภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือจะฟังเพลง love song ฟังเพลงช้าๆไปก่อนขณะขับรถหรือล้างจานซักผ้านะคะ พัดก็จะฟังบทสนทนาภาษาอังกฤษบ้างนะคะ แล้วก็นะคะร้องเพลงฝึกฟังเพลงด้วยก็ได้เช่นกัน วิธีที่ สาม ก็คือนะคะ ฝึกโดยการซื้อหนังสือไปฝึกนะคะ อ่านออกเสียงนั่นเองนะคะ สาวๆท่านใดที่กำลังเริ่มฝึกนะคะ หนังสือเล่มหนึ่งสีขาวนี้นะคะ เหมาะสำหรับสาวสายฝอมือใหม่ที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษนะคะ อยากสนทนาบทสนทนากับฝรั่งนั่นเองนะคะ ง่ายๆ มีคำอ่านคำแปลให้เรียบร้อยเลย หนังสือเล่มนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีค่าส่ง สี่สิบ บาท เพราะฉะนั้นรวมส่งจะอยู่ที่ราคา สี่ร้อยสามสิบ นะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ฝึกทุกๆวันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพัดจะลองอ่านออกเสียงนะคะ พัดจะอ่านออกเสียงให้สาวๆฟังนะคะ เป็นนะคะ อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะคะ ในช่อง YouTube ของพัดชื่อช่อง Renu Variety จะอยู่ใน อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะคะเพื่อนๆ สามารถไปดูย้อนหลังได้เลย ประโยคที่หนึ่งวิธีการฝึกภาษาอังกฤษนะคะ ก็คืออ่านภาษาอังกฤษสองรอบนะคะ แล้วก็คำแปลนั่นเองนะคะ ก็คือ How is it over there? How is it over there? ซึ่งแปลว่าที่นั่นเป็นอย่างไรนะคะเพื่อนๆ ต่อมาประโยคที่สองค่ะ What's forecast tomorrow? What's forecast tomorrow นะคะ แปลว่าพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศเป็นอย่างไร ประโยคที่สองแล้วนะคะ ต่อมาประโยคที่สามสั้นๆง่ายๆนะคะ ก็คือ Are you okay? Are you okay นะคะ คุณสบายดีไหมนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ต่อมาเรามาฝึกหน้าที่สองกันได้เลย เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆก็คือนะคะ อ่านภาษาอังกฤษสองรอบคำแปลหนึ่งรอบเนาะ ฝึกทุกๆวันนะคะ เพื่อนๆฝึกทุกๆวันเนาะ ประโยคที่สี่นะคะเพื่อนๆ How's the weather today? How's the weather today นะคะ ก็คือที่นั่นอากาศเป็นอย่างไรค่ะ ประโยคที่ห้านะคะ Do you have a pet at home? Do you have a pet at home นะคะ คุณมีสัตว์เลี้ยงในบ้านไหมนั่นเองนะคะ ต่อมาประโยคที่หกค่ะ What did you do today? What did you do today นะคะ วันนี้คุณทำอะไรมานั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ มีภาษาอังกฤษให้ มีคำอ่านให้ แล้วก็มีคำแปลให้เรียบร้อยนะคะ หนังสือเล่มนี้ใช้ง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ สะดวกตัวหนังสือใหญ่นะคะ ตัวหนังสือใหญ่เหมาะสำหรับนะคะ สาวสายฝอที่อยู่ที่เลขสี่เลขห้าแล้วเนาะ พัดก็เลขสี่แล้วค่ะเพื่อนๆ เลขห้าก็ใช้ได้โดยไม่ต้องใส่แว่นเลยเนาะ ต่อมาเรามาฝึกประโยคที่เจ็ดกันต่อเลยค่ะ What thing do you want to have the most right now? ประโยคที่เจ็ดยาวเราก็อ่านช้าๆไปก่อนนะคะ What thing do you want to have the most right now นะคะ อีกครั้งหนึ่ง What thing do you want to have the most right now แปลว่าตอนนี้คุณอยากได้อะไรมากที่สุดใช่ไหมคะ ต่อมาประโยคที่ แปด นะคะเพื่อนๆ What country would you most like to visit เห็นไหมคะ ประโยคยาวเราอ่านช้าๆเนาะ What country would you like most like to visit นั่นเองนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ What country would you most like to visit แปลว่าคุณอยากไปประเทศอะไรมากที่สุดนั่นเอง ง่ายๆใช่ไหมคะเพื่อนๆ ประโยคที่ เก้า หนังสือเล่มหนึ่งนะคะ Have you eaten lunch yet นะคะเพื่อนๆ ยากเราก็อ่านช้าๆเนาะ Have you eaten lunch yet นะคะ แปลว่าคุณทานมื้อเที่ยงหรือยังนั่นเอง ประโยคที่ สิบ นะคะ ประโยคที่ สิบ ยังอยู่ในเล่มที่ หนึ่ง ก็คือ You are going work by car. You are going work by car. คุณขับรถยนต์ไปทำงานไหมนั่นเองนะคะเพื่อนๆ หนังสือเล่มหนึ่งเพิ่งฝึกหัดพูดนะคะ ง่ายสำหรับสาวสายฝอมือใหม่นะคะ แล้วก็จะมีประโยคแนะนำตัวด้วยนะคะเพื่อนๆ ประโยคแนะนำตัวจะอยู่ในหน้า สามสิบเอ็ด เลยนะคะ พัดจะยกตัวอย่างให้ฟังหน้า สามสิบเอ็ด ถ้าสาวๆท่านใดที่นะคะ จะเปิดกล้องคุยกับคุณฝอแล้วไม่กล้าไม่กล้าคุยภาษาอังกฤษนะคะ ไม่เก่งภาษาเลย ประมาไม่เก่งภาษา เปิดหน้า สามสิบเอ็ด ได้เลยนะคะเพื่อนๆ เปิดหน้า สามสิบเอ็ด จะเป็นประโยคแนะนำตัวนะคะ เปิดกล้องคุยกับคุณฝอได้สบายๆเลยอ่านหนังสือนะคะเพื่อนๆ ก็คือ my nickname is Pat นะคะ I have forty-three years old นะคะ I'm living in Buriram province นะคะเพื่อนๆใช่ไหมคะ ก็คือฉันนะคะ ชื่อเล่นว่าพัดนั่นเอง My nickname is Pat ฉันมีชื่อเล่นว่าพัดค่ะ I have forty-three years old ฉันมีอายุ สี่สิบสาม ปี แล้วก็ I'm living in Buriram province นะคะ I'm living in Buriram province นะคะ ก็คือฉันอาศัยอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ สาวสายฝอยมือใหม่อย่างเรานะคะ สามารถนะคะหมดความหมดเรื่องความกังวลได้เลยนะคะสาวๆ หมดความกังวลได้เลยแค่ซื้อหนังสือสีขาวเล่มหนึ่งนี้ไปฝึกได้เลยนะคะ เปิดกล้องคุยกับคุณฟอได้สบายๆเลยนะคะ รักแท้มีอยู่จริงนะคะ รักออนไลน์มีอยู่จริง เพราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้กับการฝึกภาษานะคะ รู้ตัวเร็วฝึกภาษาเร็วนะคะ เราจะเจอเนื้อคู่เร็วเช่นกัน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆให้สั่นแบบนี้ได้เลยนะคะ จะได้เรียนภาษาอังกฤษฟรีๆทางช่อง YouTube Tube Renu Variety นะคะ ชื่อช่อง Renu Variety ทางช่อง YouTube นะคะ กดให้กระดิ่งสั่นกิ้งๆอย่างนี้ได้เลยนะคะ มาเรียนฟรีๆพร้อมกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ